เปิดพิสดารอา
อื้อหือ
หืม
ป๊าด
โอ้พ่อน้องเจ้านายจกออกมาอีกข้างในมีอีก งัดอีกงัดอีก สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า
สวัสดีครับ
เฮามากองเฮ็ดเด้อจ้ะแต่เฮาบ่ได้มาหาเฮ็ดมื้อนี้ต้องขออภัยคนที่บ่มักนอนก่อนเด้อจ้ามื้อนี้แม่น้องเจ้านายมาเบิ่งเฮ็ดแต่เพิ่นบ่มีเฮ็ดจ้ะก็เลยเขี่ยเขี่ยเบิ่งเพื่อมีใส่เดือนให้เฮาไป ให้เฮาไปหยังนะพ่อน้องเจ้านาย
ใส่เบ็ด
ไปใส่เบ็ดกบเนาะจ้ะแต่ใส่เดือนก็บ่มี แต่ว่าสิ่งที่เจอก็คือนี่ ได้แล้วพ่อน้องเจ้านาย คุณเนาะ ได้แล้ว คุณ คุณของมักของแซ่บแม่น้องเจ้านายเลย อยู่ใส่เนาะ นี่ ขออภัยผู้ที่บ่มักเด้อจ้า อุ้ยอุดหลุดอุดหลุดไปตาแซ่บบ่คักเลยคุณน่ะ
ตัวใหญ่ขนาด
<laughs> ตัวใหญ่ขนาดแม่นจ้ะนี่เดี๋ยวแม่น้องเจ้านายสิเก็บเอาเพิ่นนี่แหละจ้ะ นี่ของแซ่บของมักกับตำบักหุ่งเข้ากันเข้ากันจ้ะมาจ้ามาจ้าให้พ่อน้องเจ้านายเขียนนะจ้า พามาหาของแซ่บที่หลายๆคนบ่เคยกินเด้อจ้ะบัดนี้ เอาเนาะเอาเนาะ โอ้ มีแต่ตัวอ้วนๆเป้งๆเลย โอ้ พ่อน้องเจ้านายไปใส่มาแล้ว โอ้ เอาเลยเอาเลยเอาเลยเก็บไป เพิ่นอยู่ในกองขี้ปาล์มแบบนี้เลยจ้ะ กองขี้ปาล์มเก่าๆให้พ่อน้องเจ้านายเขี่ยเอาเลย
เพิ่นคือบ่ค่อยมีขี้กับเขาเบ้าแล้วบ่
สิเข่าเบ้าเลย สิเป็นนางนะพ่อน้องเจ้านายเขี่ยดีๆเด้อเด็ดๆตัวฮะ หาตัวเป็นนางมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่ เพิ่นเข่าเบ้าฮะเข่าเบ้าแห้งแซ่บ เด็ดตัวฮะ เขี่ยไปแบบนี้เลยจ้ะ บ่ไปหาเฮ็ดหาหยังก็บ่มีเนาะ ต้องมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องก่อนพ่อแม่พี่น้องบอกให้ไปเบิ่งปลามีหนวดพ่อน้องเจ้านายเป็นจังไดปลามีหนวดเฮา
ก็จะดูดปะแล้ว
<laughs> เพิ่นดูดเลยเด้อจะปลามีหนวดแม่น้องเจ้านาย ไปเบิ่งเมื่อวานนี้ฮ่าฮ่าน้ำแห้งแล้วเรียบร้อย เป็นอย่างพ่อน้องเจ้านายเหมือนสิเป็นนางเลยนี่นี่นี่ใกล้สิเข้าเบ้าเลยจ้ะถ้าเพิ่นเป็นอย่างสิ
มันจะเป็นนาง
เห็นบ่เพิ่นสิบ่ค่อยมีขี้แล้วเด้ นี่เพิ่นกำลังสิเข้าเบ้าจ้ะ
นี่ดิ
ได้เข้าเบ้าบ่เด้เข้าเบ้าเป็นแบบนี้พ่อน้องเจ้านายค่ะอันนี้นี่นี่ จกออกมาจกเอาเบ้าออกมาน้ำ นั่นเอาเบ้าเพิ่นออกมาน้ำ ให้เพิ่นอยู่ในเบ้าเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิแตก เราต้องเอาแยกไว้ได้แบบนี้ค่ะนี่หน้าตาเบ้า เบ้า หัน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  แม่แน่
ตัวหันมัน
อ๋อของตัวนี้หรือเปล่า
ใช่
นี่จ้ะเบ้า ใส่ไว้นะกันนี่แหละจ้ะ แยกเพิ่นไว้ก่อนให้ได้ตัวฮะ
นี่ดิเป็นกำลังที่เขาเบา
กำลังสิเข้าอีกแล้ว
กำลังเฮ็ดเบาอันื
อ ม เอาเลยเอาเลย
เหลืองมันหุยอยู่
เอาไปทอดกินกับส้มตำแซ่บๆ เดี๋ยวเลยพน้องจะไหน ต้องค่อยๆเขี่ย เบ้าเพิ่นสิแตกแม่นหยังดอก เบ้าเพิ่นสิเป็นโคโลคิเลอยู่อันนั้นเหมือนเบ้าเลยอ๋อของตัวเมื่อกี้นี่ฮันแหละฮันแหละเหมือนเบ้าเลยพ่อน้องเจ้านาย เอาบ่แม่นเบ้าบ่ เฮ็ดไตเบื่อด้วยจ้ะค่ะ เฮ็ดกินบ่ได้ ต้องทางอ่ะ ตัวอ้วนๆตุปุตะปิอยู่ อืม สองตัว สองตัวสองตัว เขี่ยมากองกันมึงทุกคนต้องจะเอาใส่ก่อนตัวนี้เพื่อจะมีอีก เขี่ย ลุยลุยออกมาเลย มาถึงนี่แล้วปะเดี๋ยวแม่น้องจะนายง่ายที่ก่อนจ้ะ <laughs> อุ้ยเขียดเขียด
หืม
หืม
ป๊าด
โอ้พอน้องเจ้านายจกออกมาอีกข้างในมีอีก งัดอีกงัดอีก
เนาะ
โอ้เอาเสียมงัดออกมาเลยขั้วขั้วออกมาเลย อืม ขั้วขั้วออกมาเลยพ่อน้องเจ้านาย ยังอีกอยู่บ่ บ่มันเป็นซาวบ่นี่ เปิดเพื่อนมึงดู เอาเพื่อนออกมาดูมานี่ เอ๊ะ <laughs> งับมือ ตกใจเบิด
ป๊าดตัว
มันจะ เอาเอาใส่ เอ้า คนน่ะ อุ้ยลุยอุ้ยลุยอยู่เอาใส่ตะกร้าเลยพ่อน้องเจ้านาย เป็นสาว หลายเติบเลยเต็มตะกร้านี่ก็พอแล้ว
โอ้
<laughs> ตะกร้าเฮ็ดเอาแม่น้องเจ้านายเอาถุงห่อข้างล่างไว้ แม่น้องเจ้านายย่านเพิ่นมุด ตะกร้าซอเห็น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 ตูดอยู่ บ่มีนางเลยบ่
เจ้า
นางอยู่พื้นหรือเปล่าถึงพื้นยัง
จริง
ถึงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยปาดเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา มา มา ขาวเป็นตาแซ่บคักเลย โอ้ยว่าแล้วกลืนน้ำลายพร้อม <laughs> หมายความว่าอย่างนี่นี่นี่ กินกันหลายคนเดี๋ยวแม่น้องเจ้านายเสียเอาไป
กำลัง
ผ่าขี่ออกผ่าตูดเพื่อนออกกับเอาแซ่ตู้ไว้ไปกินกับป้าตุน หลายๆคนสงกรานต์ <laughs> หอดอยู่บ่นอสงกรานต์ สิเมิดก่อนบ่นอ ถ้าได้หลายๆนะจ๊ะ
อืม
อันนี้ตัวเขากัน หลาย ยั่วเยะยั่วเยะเลยในถุงยางเรา ในถุงยางในถุงตะกร้าอันนี้ดีดีดี นี่จ้ะ วิธีการกะเวลาทำความสะอาดเพื่อนกะปาดตรงก้นเพื่อนตรงนี้แหละจ้ะบีบรีดตรงนี้ออกก็สิเหลือแต่ไขมันเพื่อนเอา ที่เป็นขี้ดำๆมาออกจ้ะ เอานะพ่อน้องเจ้านายเบ้าไหม เอาแม่นอะ ยุบยุบเลย ยุบยุบเลยตรงนั้น เหมือนเบ้าเลย มันสิเขาเบ้าบ่ ใส่ตรงเลย อันนี้แมงคามอันนี้เป็นแมงนี่เอาเอาเอามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง นี่มาใส่มือเขา
ด้วงปาล์มไม่ใช่แมงคาม
นั่นแหละนี่จ้ะเพิ่นสิเป็นตัวสีขาวๆนี่ก่อน ชึบเดี๋ยวแม่น้องเจ้านายสิสาธิตนี่เพิ่นสิเป็นตัวนี้ แล้วก็เพิ่นสิเป็นแบบในกระบอกเนาะเป็นตัวแบบนี้แต่ว่าอ่อนบวบเบียบสิบ่มีขี้ตรงก้นจ้ะแล้วเพิ่นก็สิแปลงร่างมาเป็นตัวนางเพิ่นนี้ นี่ นางนี้ นางนี้ปุ๊บเพิ่นก็สิออกมาเป็น ตัวนี้เด้อจ้ะ การเจริญเติบโตของเพิ่น แล้วก็สิไปกินต้นปาล์มบัดนี้ ถ้าปลูกปาล์มน้อยเพิ่นสิกินเด้อจ้ะ ถ้ามีปาล์มน้อย
เยอะเยอะเลยหืม ว่าไง
ใส่ถุงใส่ใส่ตะกร้า ปั๊บ นางหาก็เห็นตัวเดียวเนาะ
อืม เป็นยังมาทางเขา ของแซ่บมันได้นางเด้
หืม
ของแซ่บได้นาง
เดี๋ยว กองเพิ่นมีหลายอยู่บุ แต่ตรงนี้มีจะกองสามสี่กอง
อืม อันนี้กินเบิดเลยหมดเจาะเบิดเลย
อืมเป็นนางมดเจาะมาเลย นี่
บ่เป็น
มดกินไวก่อนเฮาอีก แถวห้างกับจักพน้องเจ้านายมี ไงพน้องเจ้านายเขี่ยกันได้จ้ะเพื่อเห็นนางเพิ่นอีก เห็นแต่นอนเนาะตอนนี้
อืม
นอนก็อยากเข้าเบ้าเลยเด้นี่ ถ้าว่าก้นเพิ่นบ่ค่อยอยากมีขี้ดำๆแล้วแม่นแหละ เพิ่นจะเข้าเบ้าเลย นี่ผลงานของเฮามีอยู่กองเดียวค่ะน้องพ่อน้องเจ้านายเนาะ
แม่น
นึกว่าเพิ่นสิมีหลายกองจ้ะ นี่นางก็ได้ตัวเดียวมึงตูดเพิ่น <laughs> นี่ตัวแซบเห็นตูดเพิ่นเนาะ
อืม อืม
<laughs> ดุกดิกดุกดิกอยู่แซบก่อนเพื่อนคือตัวนี้อันนี้ก็คือ บ่ต้องกินหลายเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะกินพอย่อมย่อมพอเนาะไขมันไม่น้องเจ้านายจะขึ้น <laughs> เออเป็นอย่างนี้นี่ได้หลายตืบหรือว่าซิโมมเลย
อืม
เปิดพิสดารอาเฮ้ยนี่เลยเฮ้ยบ่ได้บ่ได้ต้องทอดก่อนแต่ขนาดทอดแล้วพ่อแม่พี่น้องก็จักสิเบิ่งบ่เบิ่ง <laughs> แม่น้องเจ้านายสิบ่ไปบ่บ่ลงคลิปให้เบิ่งเด้อจ้ะไปไปทำเมนูหั่นเนาะญาติพ่อแม่พี่น้องบ่ บ่ปลื้มปานใด หน้าตาเพิ่นก็สิน่ารักตะมุตะมิอยู่เด้แต่เพิ่นกินแซ่บเอาไปคลุกผงปาปริก้าเด้อจ้ะแม่น้องเจ้านายมีผงปาปริก้าอยู่นี่วิธีทำเพิ่นก็ สิตัดก้นตรงนี้จ้ะแล้วก็รีดขี้เพิ่นออกแล้วให้เหลือแต่น้ำมัน วิธีแล้วก็ล้างให้เพิ่นสะอาดแล้วก็เอาไปลวกจักหน่อย แล้วก็ทอดเลยเด้อจ้ะบัดนี้พอเพิ่นสะเด็ดน้ำเลย บอกเอาบอกวิธีเอานี่ตัวนี้สิเป็นนางออกจากกระบอกเลยแบบนี้ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดกินแบบใดบอกไปเลยเด้อจ้ะแต่ตอนทอดจะไม่ได้ทอดให้เบิ่งนะจ้ะ เอานะจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ